ทหารหน้าที่ของทหารกล้าปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง หน้าที่ของพระก็ต้องปกป้องศาสนาด้วยปฏิบัติตาม ด้วยความเคารพ ทหารกล้า ปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง เคารพกฎระเบียบตัวบทกฎหมาย รักสงวนประเทศชาติรักสงวนคนในชาติ พระเราก็ต้องเฉกเช่นเดียวกัน หน้าที่ของพระหน้าที่ของทหาร ต้องแยกแยะให้ถูกนะลูกนะ หน้าที่ของพระเรานี่ จะเข้ามาทำลายประเทศชาติบ้านเมืองทำลายศาสนางั้นเหรอ หลวงปู่พูดขึ้นเพื่อส่วนรวมนะ เราเป็นพระเป็นสมณะ เราต้องเอาตามหลักคำสอนของพระเจ้ามาเพื่อปฏิบัติไม่ใช่ว่าเอาความรู้สึกนึกคิดของพวกเรา ที่สร้างขึ้นเอง พระต้องมีลูกมีเมียต้องอยู่อย่างนี้ดีแล้วพอได้ไปกราบไปไหว้ไปทำบุญ ไม่มีพระแล้วจะไปทำบุญกับกับใครจะว่าก็ทำบุญกับพ่อกับแม่ นั่นน่ะ เอาข้าวให้หมามันก็ได้บุญอยู่นี่ เอาข้าวให้ลิงให้ข้ามันก็ได้บุญอยู่นี่ แม้แต่เอาข้าวให้มดให้อะไรให้ปวกมันก็ได้บุญอยู่นี่ อาจจะว่าไงล่ะ เอาข้าวเอาอะไรให้กับคนที่อดอดอยากอยาก พวกตกทุกข์ได้ยากตัวละกรรมลำบากมันก็ได้บุญ ยิ่งคนนั้นเขามีศีล เขาไม่ได้ไปลักขโมยของใครไม่ได้ผิดลูกผิดผัวผิดเมียใครเขาอยู่ตามกรรมของเขาแม้นเขาเป็นขอทาน เขาก็ยังดีกว่าผู้ที่ไม่มีศีล เห็นไหมล่ะ มีอุบาสกอุบาสิกาไปถามหลวงปู่เทศเทศดังสี ทำบุญ ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์การทำบุญ ผมว่าทำบุญกับคนตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบาก จะได้บุญมากได้อานิสงส์มากกว่า ใช่ไหมขอรับ หลวงปู่เทศเทศดังสีตอบว่า ทำบุญกับผู้มีศีลได้บุญมากได้อานิสงส์มาก หลวงปู่เทศเทศดังสีไม่ได้ตอบว่า ทำบุญกับคนตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบาก โอ้ไม่งั้นก็ทำบุญกับพระใช่ไหมขอรับ จึงจะได้บุญมากได้อานิสงส์มากไม่ใช่ ทำบุญกับผู้มีศีลจึงจะได้บุญมากได้อานิสงส์มากหลวงปู่เทศเทศรังสี กลับมาตรงผู้มีศีลเปิดในพระไตรปิฎกก็เหมือนกันอีก เห็นไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าเกิดคนตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากนั้นเขามีศีลล่ะ เราไปทำบุญกับเขาให้เงินขอทานนั้น เราไปเจอขอทานที่เป็นขอทานแท้ ที่เขาอยู่ตามกรรมของเขาเขามีศีลธรรม แต่วิบากกรรมเป็นตัวส่งผล เมื่อเราไปทานกับคนกลุ่มนั้นเขาจึงได้บุญมากได้อานิสงส์มาก เออเราจึงได้บุญมากได้อานิสงส์มาก เราจะทราบได้ยังไงว่าขอทานนั้นไม่มีศีล นั่นแหละอย่างที่พูดให้ฟังเมื่อกี้น่ะถ้าเกิดว่าเรากระทำกับขอทานนั้นเขามีศีลล่ะ มีศีลหน้าที่สมบูรณ์บริบูรณ์ล่ะเราก็จะได้บุญมากได้อานิสงส์มากเช่นเดียวกัน พระอาจารย์รูปหนึ่งหลวงปู่ไม่เอ่ยชื่อ ท่านเป็นพระเด่นดังเดี๋ยวนี้ท่านละขันไปแล้ว ท่านได้ดีเพราะเอาข้าวให้หมาแม่ลูกอ่อน เด่นดังเพราะเอาข้าวให้หมาแม่ลูกอ่อน หมาแม่ลูกอ่อนในสมัยก่อนนี่ มันจะไม่มีข้าวมีอะไรกินดีนะ ข้าวก็หายากน้ำก็ท่วม บิณฑบาตก็ส่วนมาก ก็จะได้ข้าวปั้น สองปั้น วันนั้นเป็นวันแรกที่ท่านไปอยู่บ้านนั้น ท่านก็เลยไปบิณฑบาต พอไปบิณฑบาตปั๊บ ท่านได้ข้าวปั้นหนึ่ง บิณฑบาตรอบบ้านได้ข้าวปั้นหนึ่งเล็กๆท่านก็เดินกลับวัด หมาแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งมันมีลูกหลายตัว ผอมเหลือแต่โครงกระดูกทั้งแม่ทั้งลูก ท่านพิจารณาไตร่ตรองอุ๊ยสงสารมันกูไม่กินดีกว่าวันนี้ ก็เลยเอาข้าวปั้นหนึ่งเล็กๆให้กับหมา ผู้เป็นแม่คือผู้เป็นหมาผู้เป็นแม่รีบคาบและก็มองหน้าท่าน เหมือนกับซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ มันอมอยู่อย่างนั้น สักพักหนึ่ง ท่านพระอาจารย์รูปนี้ก็นึกว่ามันจะกลืนกิน มันไม่กลืนกินมันคงจะกินน้ำของข้าวข้าวพวกนั้น แล้ว มันก็ขยำขยำขยำเหมือนกับมันจะกินและมันก็คายออกมาอ้วกออกมา ลูกเยอะๆรวมกันกินท่านยืนมองด้วยความดีอกดีใจ หมาผู้เป็นแม่มันไม่กินนะ มันเอาคายออกให้ลูกมันแล้วมันก็มองท่าน เหมือนกับซึ้งใน พระคุณอันยิ่งใหญ่ที่มันกับลูกจะรอดตาย จากวันนั้น เป็นต้นมา ท่านเกิดเด่นดังขึ้น ดังที่จนว่าสมัยปัจจุบันชื่อของท่านก็ยัง เด่นดังไม่มีคนลืม ชื่อของท่าน แต่ส่วนมากจะไม่ทราบว่าท่านดังด้วยเหตุอันใด หลวงปู่ซอกแซก ในสมัยที่เป็นฆราวาส โอ้นี่นะ บุญของท่านเนี่ย เป็นบุญที่เกิดจากจุดนี้อย่างเดียว เป็น มหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ แม้แต่กับสัตว์เดรัจฉานก็ยังได้บุญมากได้อานิสงส์มากขนาดนี้ หมาตัวนั้น มันเลี้ยงลูกมันด้วยความรักความเอ็นดู ถึงจะเป็นสัญชาตญาณแห่งสัตว์เดรัจฉานที่เป็นหมูเป็นหมา แต่ว่าสัญชาตญาณแห่งความรักลูกมันมี มันรักลูกมัน มันไม่ยอมกิน มันยอมตายเพราะลูกมัน ลูกมันตั้งหลายตัว เป็นครั้งแรกที่ท่านได้เห็นท่านไม่เคยลืมติดในจิตในใจขององค์ท่าน เวลาที่ท่านเด่นดังท่านก็เลยมาเล่าเรื่องนี้ให้ลูกศิษย์ลูกหาฟัง ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยจารึกบันทึกไว้ ถ้าไม่ซอกแซกก็ไม่สามารถที่จะทราบได้ว่าหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อรูปนี้คือใคร หลวงปู่จะไม่เอ่ยนามไม่เอ่ยชื่อ ให้ลูกศึกษาหาความรู้กันเอง แต่สิ่งที่หลวงปู่พูดเป็นความจริงทั้งหมด อย่างนั้น ผู้ที่ทำลายศาสนาเป็นมหาโจรปล้นศาสนา มีลูกมีเมียอยู่ในวัดวาอาราม ไม่ได้เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปแต่อาศัยวัดวาอารามเป็นบ้านเป็นโรงงานเป็นที่ผลิตพระชั่วเป็นที่ผลิตคนชั่ว เพื่อทำลายศาสนาเพิ่มพูนพอกพูนต่อไป พวกเราก็คิดว่าวัดวาอารามเป็นสถานที่มหามงคล เป็นสถานที่ที่สร้างบุญสร้างกุศลแต่พระกลุ่มนั้นอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้นก็ไม่สนใจเรื่องบุญเรื่องบาปเป็นโรงงาน เป็นสำนักงานใหญ่ เป็นการทำมาหากิน ของเขา เขาไม่ได้สนใจเรื่องของพวกนี้ ก็เลยพูดให้ฟังว่าเมื่อเราทำบุญกับพระกลุ่มนั้นแล้วเราจะได้บุญหรือเราจะได้บาป ประเพณีกับอริยประเพณีแยกให้มันถูกนะลูกนะ หน้าที่ของพระ หน้าที่ของบาสุกา ต้องแยกให้ถูกด้วย ดังที่พ่อพูดเมื่อกี้ทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง สละชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง คนในประเทศชาติ ไม่ใช่น้อยต้องหกสิบเจ็ดสิบล้าน มีพระสุปฏิปันโนอยู่ด้วย มีคนดีกับคนชั่วคู่กันมันก็จริง เป็นโรงงานใหญ่ มันก็ย่อมที่จะมีคนดีคนชั่วอยู่ในนั้นหมด แต่ทหารกล้าปกป้องทั้งหมด ไม่สามารถที่จะเลือกเฟ้นได้ว่าเลือกเฉพาะคนดี จิตใจจึงกล้าจึงอาจจึงหาญ เวลาที่สละชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติกลุ่มทหารกลุ่มนี้ จึงได้บุญได้อานิสงส์ กับคนดีอยู่ในประเทศชาติ ยิ่งประเทศชาติไทยอย่างนี้เนี่ย เป็นประเทศชาติที่มีพุทธศาสนา และมีพระอริยบุคคลผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามศีลสมาธิปัญญา ท่านทำศีลนี้บริสุทธิ์เรียกว่าศีลวิสุทธิสมาธิบริสุทธิ์เรียกว่าสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเรียกว่าปัญญาวิสุทธิให้สมบูรณ์บริบูรณ์เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นย่อมที่จะมีในครูบาอาจารย์หลายรูป เขาปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง รวมกับครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยกลุ่มนี้ หน้าที่ของเขา เขากลับได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนประมาณไม่ได้ พระเรานี่ถ้าไม่รู้จักหน้าที่ ก็แสดงว่าเราไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ อายฆราวาสญาติโยม อาย ลูกหลานที่เป็นทหารกล้า ที่สละชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง แล้วเป็นพระเป็นสมณะ อายไหมล่ะ พอคนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองน่าจะสร้างคุณงามความดี ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองบ้างให้กับพระพุทธศาสนาบ้าง เป็นตัวอย่างเป็นกำลังใจให้กับทหารกล้าบ้าง เป็นกำลังใจให้กับชาวพุทธ ที่อยู่ในประเทศนี้หรือทั่วโลกบ้าง ว่าพระพุทธศาสนาสอนแบบนี้ ไม่ใช่ว่ากลบเกลื่อน ทับถมหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด สร้างวัดวาอารามเป็นบ้านเป็นที่อยู่ที่อาศัยสง่างาม ให้คนได้เห็นว่าข้าพเจ้าเป็นผู้มีบารมี ที่พักที่อาศัยหรูหราฟู่ฟ้า ให้คนเห็นว่าข้าพเจ้าเป็นผู้มีบารมี แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธองค์นี่ เป็นชีวิตแบบอย่าง ประสูติในป่า ตรัสรู้ในป่าแสดงธรรมในป่านิพพานในป่า สถานที่ตรงไหนล่ะที่พระองค์ได้อยู่ดี ระยะภายหลัง แม้นได้ที่พักที่อาศัยเกิดขึ้น ด้วยอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่มีความเคารพ สร้าง เชตวันมหาวิหาร ปุพพาราม บุรพาราม สร้าง วัดวาอารามต่างๆถวายพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ แต่พระเจ้าพระองค์ทรงพอพระทัยไหมล่ะ ยังตัดสินพระทัยไปนู่นปฏิสาลีในป่าพักผ่อนในป่า เวลาที่สอนพระไม่ได้ พระองค์ก็ยังเสด็จไปจำพรรษาในป่ารูปเดียว นั่นในเรื่องของเรื่องมัน แสดงให้พวกเราเห็นเป็นแบบอย่างที่ดี พ่อพากระทำมาทำไมลูกจึงเป็นลูกที่เลวๆซ้ำๆแบบนี้ เราตถาคตเป็นผู้บัญญัติหลักธรรมหลักวินัย แต่เราตถาคตก็ยังเคารพ เห็นไหมล่ะเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างให้กับพวกเราได้รู้ได้เห็น แต่พวกเราไม่ยอมกระทำเฮ้ยเล็กๆน้อยๆนี่แหละสุภัททะบวชตอนแก่ จากจ้วงหลักธรรมหลักวินัยเนี่ยพวกเราก็เป็นเปรียบเสมือนสุภัททะ ปริพาชกบวชตอนแก่นั่นแหละ ที่จาบจ้วงสมณะโคดมพุทธเจ้าเมื่อทราบว่าพระพุทธเจ้าดับขันเข้าสู่มหาปรินิพพาน คณะสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์ปลงธรรมสังเวช พระที่ยังเป็นพระปุถุชนก็ร้องห่มร้องไห้ว่า ศาสดา ผู้เป็นเปรียบเสมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนครูบาอาจารย์ได้ตายจากพวกเราไป ตอนนี้เราจะไปพึ่งใครร้องห่มร้องไห้ สุภัททะ บวชตอนแก่ ห้ามภิกษุเหล่านั้นร้องไห้ทำไม สมณะโคดมตายแล้วก็ดีเห็นไหมล่ะคำพูดนั่นนะ ตั้งแต่สมณะโคดมอยู่ห้ามโน่นห้ามนี่บัญญัติห้ามโน่นบัญญัติมานี่อันนี้ก็ว่าสมควรอันนี้ก็บอกว่าไม่สมควร อันนั้นก็ไม่สมควรอันนี้ก็ไม่สมควร สมณะโคดมตายแล้วก็ดีเราจะได้ประพฤติปฏิบัติตามใจของเรา อยากจะทำอะไรก็เราก็จะทำเดี๋ยวนี้พระเราเยอะๆดี คงจะเป็นลูกหลานของสุภัททะที่บวชตอนแก่ที่จาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัยจึงเป็นกันแบบนี้ทั่วประเทศหรือทั่วโลก เป็นเหมือนหลวงปู่พูดจริงไหมล่ะ แต่หลวงปู่นี้ปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าด้วยชีวิต ชีวิตทั้งชีวิตบูชาพระพุทธเจ้าเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์ ต้องการเป็นพระนิพพาน จะให้หลวงปู่ทำชั่วเหมือนหมู่มวลคณะฆ่าพ่อตัวเอง หลวงปู่พูดเมื่อกี้ หลวงปู่ขอตายซะเพราะชีวิตทั้งชีวิตหลวงปู่บูชาพระพุทธเจ้าแล้ว เพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์ จะไม่มีคำว่าหลบหลีกลี้หนีจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า หมู่คณะครูบาอาจารย์จะปิดไว้ผมจะเปิดออกมา หมู่คณะจะเหยียบย่ำทำลายผมจะยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญ อย่างให้ผมทำเหมือนหมู่เหมือนคณะเหมือนครูบาอาจารย์นี่ผมไม่ยอม บุญอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่บุญอยู่ที่พวกเราที่โกนหัวลงห่มผ้าเหลือง บุญอยู่ที่ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แม้นเราก็เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติ ตามหลักคำสอนเพื่ออยากได้บุญได้กุศลไปทางมรรคทางผล ก็ตามแต่พ่อแม่ครูอาจารย์หมู่คณะจะคิดนึกตึกตองเฉกเช่นไรผมก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย สิ่งที่ใช่ก็คือสิ่งที่ใช่ จะเป็นลูกหลาน เป็นวงศาคณาญาติเป็นเลือดของสุภัททปริพาชกที่บวชตอนแก่จาบจ้วงหลักธรรมหรือวินัยผมก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่ผมเป็นเลือดของพระตถาคตเจ้า เลือดของผมเป็นเลือดของผู้เป็นบิดา ถ้าจะว่าเปอร์เซ็นต์ร้อยก็ร้อยล้านก็ล้าน พ่อว่ายังไงลูกก็เอาอย่างนั้น หมู่คณะครูบาอาจารย์จะบอกว่าผมงมงายผมยอมรับฟังทั้งหมด งมงายหรือไม่งมงายผมรู้แก่ใจของตัวเอง ผมกราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วยนะ ประเพณีเป็นการทำลาย พระพุทธศาสนา เป็นตัวทำลายการสร้างบุญสร้างกุศลที่ถูกต้องดีงาม มันก็เลยเป็นประเพณีต่อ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 กันมาว่าเป็นแบบนี้ ประเพณีครูบาอาจารย์มีเมียลูกศิษย์ลูกหาก็มีลูกมีเมียไปด้วย ประเพณีที่ครูบาอาจารย์กินเหล้าเมาสุราตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก็ตามกันไปหมด ประเพณีที่ครูบาอาจารย์พาเหยียบย่ำทำลายผู้เป็นศาสดาคือธรรมคือวินัยก็เหยียบย่ำทำลายกันไปหมด อาจารย์ข้าพเจ้าเลิศอาจารย์ข้าพเจ้าประเสริฐเหมือนกับลัทธิ ที่ตั้งขึ้นโดยที่ไม่เห็นหัวผู้เป็นบิดามารดาคือสมณะโคดมพุทธเจ้าเลยอะ ผมกล่าวขอขมาพระอาจารย์ด้วยนะผมพูดขึ้นเพื่อความสามัคคี ผมไม่อยากเห็นทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เห็นไม่อยากเห็นการเหยียบย่ำทำลาย หลักธรรมหลักวินัย พ่อแม่ครูอาจารย์น่าจะเป็นร่มโพล่มไทรเป็นครูเป็นบาเป็นแบบอย่างเป็นแบบเป็นแผนให้กับอุบาสกอุบาสิกาแสดงให้เห็นยกขึ้นมา สิ่งที่ถูกต้องดีงาม เดี๋ยวก็ตายเท่านั้น หรือครูบาอาจารย์ไม่คิดว่าตายแล้วจะได้เกิด คิดว่าเออตายแล้วก็แล้วไป ช่วงที่อยู่นี้อยากจะทำอะไรก็ทำเหมือนสุภัททะทั้งหมดเลย อยากจะกินก็กิน อยากจะได้เมียก็ได้เมีย อยากจะทำลายอะไรก็ทำไปเป็นเพียงตำราเล่าขานต่อกันมาความจริงไม่มีจะพากันคิดอย่างนี้เหรอเหมือนมหาเจ็ดประโยคที่ไปถามผม ที่มาถามผม ว่าในตำราใครเป็นผู้เขียน ใครเป็นผู้ทำเอาประเพณีต่อต่อต่อกันมาตั้ง สองพันห้าร้อย กว่าปี เห็นไหมล่ะ เรียนมากยิ่งเรียนมากยิ่งกิเลสเปรตผีเพิ่มพูนพอกพูน สาธุ ผมกราบไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมกับพ่อแม่ครูอาจารย์นะ ที่ เป็นพระเทเป็นพระดียิ่ง พ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ยิ่งพระองค์สังฆราชยิ่งเลิศประเสริฐ ผมอยากเห็น พ่อแม่ครูอาจารย์นี่เป็นแบบเป็นแผน เป็นตัวอย่างพาลูกพาหลานกระทำ ในสิ่งที่ถูกต้องดีงามตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ผมไม่อยากเห็นเป็นแบบนี้ เอาทางโลกมาทับถม เรียนก็คาพากันไปเรียนทางโลก ทำไมจึงไม่เรียนทางธรรม ทำไมจึงไปเรียนทางโลก เป็นด็อกต้มด็อกเตอร์นั่น ทำไมจึงไม่เป็นด็อกเตอร์ในธรรมในวินัย จบเจมด็อกเตอร์ก็คือมรรคก็คือผล นู่นอริยบุคคลชั้นสูงสุดนั่นด็อกเตอร์ตามธรรมตามวินัย นำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่เมื่อบั้นปลายเราถึงจุดนั้นแล้ว ถึงด็อกเตอร์แล้ว นั่นแหละสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่จุดนั้น เดี๋ยวนี้เราไม่เห็น ไม่เห็นหัวผู้เป็นบิดามารดา เอาทั้งโลกเรียนทั้งโลกมาทับถม เดี๋ยวก็จะบอกว่าหลักคำสอนของพุทธเจ้า ใครเป็นคนเขียนต่อต่อต่อกันมา เพื่อหาอยู่หากินเป็นเจ้าลัทธิลัทเถอะแล้วก็ว่ากันไป อันนั้นความเชื่อก็เริ่มใสมันไม่มีบวชมา มันก็ไม่มีประโยชน์ ไปกราบไปไหว้มันก็ไร้ประโยชน์ ผมพูดเมื่อกี้ นั่นแหละหลวงพ่อหลวงตาครูบาอาจารย์รูปนั้น ท่านเอาข้าวให้หมาไม่ลูกอ่อน กินด้วยความเมตตา อานิสงส์ก็ยังเพิ่มพูนพอกพูน คิดว่าโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองคือพระคือสมณะ ศึกษาให้ดีดีจะบอกว่าผมประมาทจากเจ้าหัวครูอาจารย์อีก สมณะไม่ได้อยู่ที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง สมณะไม่ได้อยู่ที่ ใส่ชฎา สมณะไม่อยู่ที่เกล้าผมดำน้ำแล้วก็ว่าไปตามนั้นศึกษาเอา อยู่ในพระสูตรไหนก็ศึกษา ถ้ายังไม่สามารถละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะได้พระพุทธเจ้า ไม่ถือว่าเป็นสมณะ ผมศึกษานานแล้วเป็นฆราวาสโน่น เปิดในพระไตรปิฎกร้อยเล่มทุกเล่มนะเปิดดูเอา ทางด้านของมกุฎด้วยทางด้านของสอธรรมภักดีด้วยเปิดให้หมดนั่นน่ะ ทางด้าน พระไตรปิฎกฉบับประชาชนด้วย ฉบับย่อของ ลูกสอธรรมมาภักดีด้วย เปิดให้หมดนั่นศึกษาเอา ตำราต่างๆในพุทธศาสนาศึกษาที่นั่นเปิดวิสุทธิมรรคที่ ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเปิดอ่านที่วิสุทธิมรรคนั่นน่ะ ตำรามีนะ จะเอาแบบแผนไหนล่ะมาสอน จะมีลูกมีเมียออกลูกออกหลานเต็มวัดวาอารามงั้นเหรอ ผมกราบขอขมาด้วย สำหรับพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้เลิศผู้ประเสริฐผมพูดเฉพาะ พระที่เลเลซ้ำๆที่เป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยเท่านั้น เวลาสอน ก็มิด เรียนจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลย เอาทิฏฐิมานะ ของตัวเองออกมาสอน ว่าหลักธรรมหลักวินัยไม่ดี หลักธรรมหลักวินัยเนี่ย ในสมัยก่อนพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ บัญญัติให้ ภาวนาละกิเลสเลยใช่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นใหม่ๆออกประกาศพระศาสนาใหม่ๆพระยังมีไม่มาก ในเวลาที่ พระเยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็จำเป็นพระพระ ชั่วมากขึ้นมากขึ้น พวกปลอมบวชนั่นแหละมันเยอะ มากขึ้นมากขึ้นก็จำเป็นต้องบัญญัติขึ้นด้วยเหตุ ถ้าไม่มีเหตุพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บัญญัติ แม้พระสารีบุตรจะขอแล้วขอเล่า ขอให้พระพุทธเจ้าบัญญัติศีลของพระคือหลักพระวินัยของพระ พระพุทธเจ้าก็อาศัยเหตุในการบัญญัติหลักพระวินัย ถ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นล้านข้อแล้วเหรอ พี่นาวนะลูกนะ อันนี้เราพูดด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ศึกษาเราไม่ได้ศึกษาเพื่ออวด อ้างว่าตัวเองรู้มาก ศึกษามากไม่ได้เป็นอย่างนั้นศึกษาความรู้ ว่าพระพุทธศาสนาสอนแบบไหน กับการกระทำของหมู่คณะครูบาอาจารย์พระในสมัยปัจจุบันเนี่ยถูกต้องหรือไม่ ที่สอนกันทุกวันนี้ถูกต้องหรือไม่ จะอนุโลมบ้างก็ให้อนุโลมตามโลกตามสงสารบ้างเล็กๆน้อยๆแต่อย่าให้ โลกทับถมธรรม อนุโลมเพื่อสอนโลกสอนสงสารได้ เห็นไหมล่ะเมื่อศาสนายังไม่สามารถตั้งเป็นปึกแผ่นแน่นหนาได้ก็ให้ลดพระวินัยลง เมื่อศาสนา เป็นปึกแผ่นแน่นหนาแล้วก็ยกพระวินัยขึ้น ศึกษาที่หมู่คณะพ่อแม่ครูอาจารย์ ผมนี่โง่หน่อยงี่เง่าหน่อย ผมไม่ได้ฉลาดปราดเปรื่องเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์ ศึกษาแล้วก็กระทำตามนั้นรู้แค่ไหนก็ประพฤติปฏิบัติตามนั้น ตามที่กำลังปัญญาของผมที่มีแค่นี้ ที่ไม่ได้สร้างบารมีมามากเหมือนหมู่คณะเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์ ผมไม่ได้สร้างบารมีมามาก เหมือนทิศแย้มเหมือนทิศอลงกฎเหมือนทิศอาจ ที่จะต้องมีบารมีครอบไปหมดมีเงินมีทองเป็นหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นล้าน ลาภสักการะ ของผมแทบจะไม่มี เพราะผมเป็นพระป่าและผมก็ไม่สนใจด้วย อยู่ไปฉันไป พอที่จะนำธรรมะออกบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อทดแทนมหาคุณอันยิ่งใหญ่ ของพระพุทธเจ้าผู้เป็นทั้งพ่อทั้งแม่เป็นทั้งศาสดา เป็นทั้งบิดามารดา ผมจึงคิดที่จะทดแทนบุญคุณของพระองค์ด้วยชีวิต ชีวิตทั้งชีวิตผมจึงบูชาพระพุทธเจ้าทั้งหมด ผมอยู่ก็เหมือนผมไม่มีชีวิต อยู่ก็เหมือนตายตายก็เหมือนอยู่ เพราะชีวิตทั้งชีวิตผมมอบ อุทิศบูชาพระพุทธเจ้าทั้งหมดแล้ว ที่ผมพูดนี่ผมพูดเพื่อส่วนรวมนะ ผมพูดเพื่อความสามัคคี ผมอยากเห็น พระพุทธศาสนาที่เป็นของแท้สว่างไสวขึ้นในกึ่งพุทธกาล ผมไม่อยากเห็น พ่อแม่ครูอาจารย์หมู่คณะอุบาสกอุบาสิกาทำลายหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ อันนี้เป็นเพียงพื้นๆ ใช่ ในสมัยพุทธกาล มีศีล แค่นี้แค่นี้บัญญัติเพิ่มมาเรื่อยๆบัญญัติเพิ่มมาเรื่อยๆเราจะไม่รักษาเหรอ ถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษา ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามใครจะปฏิบัติตามถ้าเราไม่เทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมใครจะมาเทิดทูนให้เรา ทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง พระมีหน้าที่ปกป้องศาสนาปกป้องหลักธรรมหลักวินัย ที่กำลังจะจางหายมันควันบุรี หรือจะเอายังไงมาเทศโปรดกันนะ จะบอกให้บาสิกามาทำบุญน่ะทำบุญแบบไหนทำให้ทำบุญตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือว่าหมู่คณะครูบาอาจารย์เป็นศาสดาเองงั้นเหรอ เป็นเจ้าลัทธิเองอย่างนั้นเหรอ ผมก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย จะด่าจะว่าจะหาเรื่องผมผมก็ยอมรับฟัง แต่จะให้ผมทำเร็วๆช้ำๆผิดธรรมผิดวินัยผิดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าผมไม่ทำ แม้หมู่คณะจะฆ่าผม ผมก็ไม่ได้ว่าเพราะผมไม่มีไม่มีชีวิตแล้วอะ เพราะชีวิตผมได้บูชาพระพุทธเจ้าทั้งหมดแล้ว ผมไม่ได้สนใจกับชีวิตอินทรีย์นี่เลย อยู่สักแต่ว่าอยู่ ไม่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเอง ความรู้สึกนึกคิดเป็นของผู้เป็นบิดาทั้งหมด หมายถึงหลักคำสอน ความรู้สึกนึกคิดของพวกเราเป็นกิเลสหมด แต่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเลเป็นบุญทั้งหมด ความรู้สึกนึกคิดของพวกเราเป็นบาปทั้งหมด หลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเลเป็นบุญทั้งหมด ความคิดของเราผิดทั้งหมด หลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเลถูกทั้งหมด พอเข้าใจหรือยัง ถ้าจะเอาความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง มาประพฤติปฏิบัติก็แสดงว่าพวกเธอไม่ใช่ชาวพุทธ หลักคำสอนมีอยู่นะลูกนะ ต้องทิ้งความคิดนึกตึกตองของตัวเองกิริยาท่าทางที่เรียนซ้ำของตัวเองทั้งหมด เอากิริยาท่าทางในธรรมมาเพื่อปฏิบัติ เอาความคิดของธรรมของวินัยมานึกมาตึกมาตอง ทำไมต้องคิดทางโลกก็เราละทางโลกมาสู่ทางธรรมแล้วต้องคิดทางธรรมโดยถ่ายเดียว นั่นเรื่องของเรื่องมัน